สวัสดีครับ ผมอาเหล็งจาก Ad Ad Gaming นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีในการปั้นตัวละคร Novice นะครับ เพื่อที่จะให้มีสกิล OC Level สิบ นะครับ แบบลัดขั้นตอนสุดๆ เงื่อนไขของการทำ trick นี้นะครับ ก็คือเราจะต้องมีตัวละคร Novice นะครับ และมีเงินติดตัวในตัวละคร Novice เนี่ย ประมาณ หนึ่งร้อย เซนนีนะ แต่ว่า อ่า ตอนแรกเนี่ยผมไปทำ quest อ่า จับโพลิ่งแล้วก็เอาที่ฟักไข่ไปขายนะครับ ผมก็เลยมีเงิน ห้าพัน ตัวละครเงื่อนไขเราต้องการแค่ หนึ่งร้อย เซนนี่ แล้วก็จะต้องลงทะเบียนกับ Academy นะครับ มานะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู ตอนนี้เรามีเงินมากกว่า หนึ่งร้อย เซนนีติดตัวแล้วเนาะ เป็นผ่าน เป็นการผ่านเงื่อนไขแรกนะครับ จะต้องมี หนึ่งร้อย เซนนีติดตัวนะ เน้นนะครับ ต้องมี หนึ่งร้อย เซนนีนะ แล้วก็ลงทะเบียนกับ Academy นะครับ กดลงทะเบียน โอเค ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ ให้ขึ้นมาชั้นสองนะครับ ขึ้นมาชั้นสอง เดินตรงเข้ามาเลยนะครับ เป็นทริคที่ง่ายมากๆนะครับ แค่ หนึ่งร้อย เซนนีอ่ะ หนึ่งร้อย เซนนี แล้วก็ลงทะเบียนกับ เอ็น พี ซี ตรงโต๊ะต้อนรับนะครับ ที่ Academy ลงทะเบียนให้เรียบร้อย เดินเข้ามาตรงห้อง Merchant Room นะครับ หน้าห้องก็เขียนไว้ว่า Merchant Room นะครับ ห้องในสุดเลี้ยวซ้ายนะ แล้วก็มาคุยกับหนุ่มโพกหัวนะครับ คุย แล้วก็เลือกค่ารู้อยู่แล้วนะครับ อ่า คุยกับเขาครั้งแรก เสร็จแล้วเราจะได้ quest มา ไม่ต้องไปสนใจ คุยกับเขาซ้ำไปอีกครั้งหนึ่ง และเลือกค่ามาเพื่อเรียน Merchant นะครับ เขียนชื่อลงบนสมุด เนี่ยเขาบอกว่าเองจะต้องพก หนึ่งร้อย เซนนีมาด้วยนะครับ เป็นเงื่อนไขที่ผมบอกไว้ตอนต้นคลิปเนาะ โอเค แล้วก็คุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปหา หนึ่งร้อย เซนนีมาจนได้นะครับ เขาจะแนะนำและเขาก็จะให้ Merchant Manual มากับเรานะครับ ทีนี้ดูนะครับ สกิลผมยังไม่มีอะไรเลยนะ และได้สกิล และได้ Merchant Manual มา หนึ่ง อัน เงินไม่ลดนะครับ เพราะเงื่อนไข quest คือแค่มีเงินมากกว่า หนึ่งร้อย เราก็จะได้รับการสอนจากพ่อค้าคนนี้นะครับ ใส่เข้าไป ปุ๊บ เราก็มีสกิล OC Level สิบ แล้วนะครับ trick ง่ายๆแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Ad Ad Gaming ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ